HealthkindnessPodcast safe zone ที่แสนสุดจะใจดี และดีต่อใจของคนรักสุขภาพ Wellness begins with kindness.
ขอต้อนรับเข้าสู่ HealthkindnessPodcast safe zone ที่แสนสุดจะใจดีและดีต่อใจของคนรักสุขภาพครับ วันนี้ประเด็นร้อน ประเด็นดัง ประเด็นเด็ด เอาเป็นประเด็นที่ทุกคนรู้สึกว่าอู้ นะครับ เกี่ยวกับประเด็นว่า ไม่มีอารมณ์ทางเพศผิดปกติหรือไม่ วันนี้อยู่กับพี่ฟิลนะครับผมจาก Me Center อีกเช่นเดิมครับ สวัสดีคร
ใช่คั่ะ
บ ก่อนที่เราจะเข้าไปพูดคุยว่า เอ้ย ไอหัวข้อนี้มันจะเป็นอะไรยังไง อย่าลืมให้ทุกคนไปกด Subscribe นะครับ แล้วไปกด Follow ที่ TikTok แล้วก็ตัว YouTube นะครับ HealthkindnessPodcast นะครับ เราจะได้มาพูดคุยเรื่องปัญหาสุขภาพ ปัญหาสุขภาพจิต ต่างๆนานาเหล่านี้นะครับ จะได้มาพูดคุยด้วยกันเนาะ เอาเป็นว่าฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ กลับมาที่เรื่องของ อารมณ์ทางเพศก่อน ชิต้าเชื่อว่าทุกคนมีอารมณ์ทางเพศหมด
อือหือ
โอ้ยชอบมากเลยประเด็นเนี้ยพี่วิว คือมันเป็นประเด็นที่
อือหือ
เมื่อก่อนมันพูดยากดีกว่า
อืม
แต่ตอนนี้เราต้องพูดกันก่อนว่ามันพูดง่ายขึ้นแล้ว
อ่า
มันต้องได้อะไรกลับไปพูดแล้ววันนี้เราจะพูดกันในแบบบนทางวิชาการด้วย
อืม
บนทางความจริงว่าแล้วเราจะแก้ไขปัญหายังไงแล้วเกิดขึ้นแล้วเชื่อว่าอันเนี้ยเป็นปัญหา
อือหือ อือหือ
ระดับ โลกที่หลายๆคนพบเจอเลยนะ
อือหือ
เกี่ยวกับคำว่าไม่มีอารมณ์ทางเพศแล้วรู้สึกว่าตัวเองผิดปกติ มาที่คำว่าอารมณ์ทางเพศก่อน อารมณ์ทางเพศคืออะไรเอ่ย
อารมณ์ทางเพศมันคือความรู้สึกเออหรือความคิดในเรื่องของการที่เราแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะอยากจะสืบพันธุ์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
มันเป็นแบบสัญชาตญาณของมนุษย์
ใช่คือจริงๆมันเป็นวิวัฒนาการเนาะ
อ่าฮะ
ถ้าเราไม่สืบพันธุ์เราจะไม่มีพวกเราอยู่ตรงนี้
เออจริง
เออ
ใช่ มันเป็นอารมณ์เหมือนแบบ
นะ เออ <laughs> คือมันเป็นสิ่งที่มันวิวัฒนาการมาแล้วมันทำให้เราสามารถดำรงเผ่าพันธุ์อยู่ได้ใช้คำนี้แล้วกัน
<laughs> แล้วซึ่งคนมีอารมณ์ทางเพศอ่ะ เอาจริงๆแล้วอะ มันจะคนคนหนึ่งจะเริ่มมีอารมณ์ทางเพศอะเขาจะมีในช่วงแรงอายุเท่าไหร่ครับ
แรงอายุจริงๆอาจจะเป็นช่วงประมาณช่วงวัยรุ่นจะเริ่มเห็น
วัยรุ่น
อ่า มันจะเริ่มมีฝันเปียกไง
อ๋อ
เออ ฝันเปียกคือเริ่มจะมีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเริ่มอะไรอย่างงี้ละ
ป .5 ป .6
อืม
มาประถมมีได้ไหม
อืมจริงๆก็คือแต่ละคนอ่ะอาจจะไม่เท่ากันใช่แต่ถ้าที่เราเห็นชัดๆอ่ะคือจะเป็นวัยรุ่น
ไม่เท่ากัน วัยรุ่น
เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายฮอร์โมนต่างๆหรืออะไรเงี้ยค่ะก็จะเห็นได้ชัด
ถ้าเกิดเรามีอารมณ์ทางเพศเงี้ย
อือหือ
มันจะต้องมีการวิธีขจัดครับ อารมณ์ทางเพศที่แตกต่างกันออกไป
อือหือ
อย่างน้องๆวัยรุ่นเงี้ยเรามีวิธีการแนะนำไหมครับ
แนะนำคือถ้าเขายังไม่ได้อยู่ในช่วงวัยที่ เขาเรียกว่าอะไรดีอะยังไม่ได้อยู่ในช่วงวัยที่เหมาะสมที่จะไปแบบ
ครับผม
ไปมีอะไรกับคนอื่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่อันนี้สำคัญนะเธอ
เออก็อาจจะต้องหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจออกไปก่อน
อืม ใช่อันนี้พูดแชร์สำหรับน้องๆด้วยดีกว่าคือ
เออ
สมัยก่อนอะเราจะมักจะถูกสอน
อือหือ
ให้ห้ามรู้เลย
อืม
จะได้แบบป้องกันไปเลยแต่สมัยนี้มันห้ามกันไม่ได้
อือหือ ใช่
เอาเนี้ยคือเอางี้ง่ายๆนะหนูฟังนะลูก แล้วน่าจะเป็นแบบนี้นะ
อืม
ถ้ามีก็มี แต่ต้องสวมถุงยาง
อืม
ต้องป้องกันป้องกันไม่ได้อย่ามี
อืม อืมอันนี้เห็นด้วย
ถ้าแบบ อดใจวิ่งออกไปซื้อถุงยางไม่ได้อย่าไปซื้อเอ้ยอย่าไปมีมัน
อืม
จริง หนูช่วยตัวเองเลยจบเลยลูก
อืม
<laughs> อันนี้บอกทั้งทุกคนเลยนะแบบให้มันจบที่ช่วยเหลือตัวเองเลย
อืม
นะครับอันเนี้ยจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องน่าอายนะครับ
อืม
ถูกต้องไหม
ใช่ๆๆคือมันเกิดขึ้นได้ แต่ว่าการที่เราจะมีเซ็กซ์กับใครสักคนหนึ่งอาจจะต้องเป็นช่วงระยะเวลาที่เหมาะสม
อ่ะจริง
ถ้าเรายังรู้สึกว่าเออมันยังไม่เหมาะสมอะช่วยตัวเองก่อนก็ไม่ได้แย่เออแต่ถ้าสมมติว่าแบบเอ้ยณสถานการณ์นั้นมันไม่สามารถที่จะไปแบบช่วยตัวเองได้ลอง
อืม
distract ไปทำอย่างอื่นก่อน
ใช่แล้วอย่างแบบเขาบอกมีอารมณ์ทางเพศต้องไปเตะบอลเนี่ยอันนี้ ช่วยไหม
ช่วยไหมอาจจะช่วยบางส่วนละกันบางส่วนในการที่แบบไปหาอะไรทำ
ให้มันจบๆโอเค
อืม แต่ถามว่ากลับมาจะรู้สึกไหมก็อาจจะยังมีอยู่นะเออ
ใช่ ซึ่ง ทำไปเลยให้มันจบๆดีกว่า <laughs> แต่ว่า
แต่บางสถานการณ์มันไม่ได้ไงเออ
เออ อันนี้เข้าใจอย่างแบบว่ามันเป็นเรื่องแบบ อันนี้ชิต้าจะรู้ทางฝั่งของเพศชายเนาะแม้ตัวเองจะมีความเป็นเพศหญิงอยู่แต่ว่าคือก็จะรู้ว่าแบบเออ
อืม
มันช่วยแล้วมันจบอะ
เออ
ดีกว่าจริงๆนะ
อืมอืม
เออแล้วเขาอ่ะถ้าอย่างนี้อะ ในมุมมองของนักจิตนะครับ เรามีสติไหมว่าคนที่มีอารมณ์ทางเพศอะ เยอะที่สุดอะคือเพศอะไรเพศชายเพศหญิง
คือจริงๆถ้าในมุมมองนะโดยเอาโดยส่วนตัวแบบยังไม่ต้องอิงหลักวิชาการอะไรนะนี่มองว่าแบบจริงๆมีเท่าๆกัน
มีเท่าๆกัน
ใช่แต่ว่าถ้าเห็นชัดอะจะเห็นผู้ชายชัดกว่าความเป็นฮอร์โมนเพศชายเขาก็จะมีความมองสรีระของผู้หญิงหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอะแล้วสำหรับตัวเราเองเรามองว่าผู้ชายมันเห็นชัดอะการฝันเปียกเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นได้ชัดกว่าเพศหญิง
อื ม อายุล่ะอายุในช่วงไหนที่เขาจะแบบอุ้ย พรั่งพรูอ่ะที่ถามเพราะว่าอย่างเหมือนแบบว่าเหมือนอย่างแบบชิต้าเลี้ยงสัตว์เลี้ยงหมาเนี่ยมันก็จะมีช่วงเหมือนแบบว่าน้องจะติดสัตว์เออวัยเจริญพันธุ์
อ่าฮะ วัยเจริญพันธุ์
แล้วช่วงอายุของคนเราล่ะแบบที่ช่วงที่มันเป็นอารมณ์แบบอุ้ยอารมณ์ทางเพศพรั่งพรูมันน่าจะอยู่แหลงประมาณไหน
จริงๆจริงๆวัยรุ่นดูพรั่งพรู
พรั่งพรูที่สุด
มาก เพราะมันแบบมันประกอบไปด้วยอ่ะฮอร์โมนมันเปลี่ยน
ครับ
สองคือมันมีความอยากรู้อยากเห็นเข้ามา
อ่ะจริงอันนี้เรื่องจริง
อ่า เออวัยรุ่นจะเยอะแต่ถามว่าวัยผู้ใหญ่มีไหมก็คือมีเออื
<chuckles> อ ม
มันก็จะอาจจะเริ่มตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยผู้ใหญ่
คราวนี้เรามาพูดเรื่องของเกี่ยวกับอารมณ์ทางเพศแล้วที่แบบอุ้ยพรั่งพรู
อืม
คราวนี้ไม่เป็นปัญหาค่ะเรามีปัญหาละ บางคนอะ เริ่มเนี่ยอยู่ในวัยชีต้า
อ่าฮะ
อยู่ในวัยชีต้าเริ่มทำงานวัยทำงาน
อือฮึ
มีแฟน
อือฮึ
เนาะมีเพื่อนคนหนึ่งมีแฟนแล้วไปทำงานมาเหนื่อยๆ
อ่าฮะ
แต่ไม่มีอารมณ์ทางเพศเลยอะ
อืม
เขาผิดปกติไหมคะ
อืมจริงๆถ้าถามก็คือไม่นะคะเพราะว่า คิดถึงสถานการณ์เราเนาะสมมติเนี่ยเราถ่ายรายการเสร็จปุ๊บฝนตกรถติดเจ้านายด่ากลับบ้านมามีอารมณ์ทางเพศไหม
ไม่มีค่ะ
อืม มันอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์หรือด้วยอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะแต่ต้องถามว่าในคู่ของเขาอะมันมีปัญหาไหมในเรื่องนี้
มันมีปัญหาไหมในเรื่องนี้หมายความว่าคือถ้าไม่มีแล้วตีกันไหมทะเลาะกันไหม
ใช่ คือถ้าเขาไม่ได้มีปัญหา ก็อาจจะไม่ได้ถือว่าแบบมันเป็น
เป็นปัญหา
ใช่
แล้วถ้าเกิดมี บางคนอย่างเงี้ย
อือฮึ
เขาก็จะกลัวแล้ว
อือฮึ
อย่างแบบ เพื่อนเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนบอกว่าเนี่ยช่วงนี้ไม่มีอารมณ์เพศหรือว่า
อือฮึ
เราหรือว่าฉันแบบเซ็กเสื่อมว่ะ
อ่า
มันคืออาการเซ็กเสื่อมด้วยไหม
คืออาจจะมีสถานการณ์ความเครียดบางอย่างมากระตุ้นเราใช้อย่างนี้ละกันคือต้องดูว่าถ้าสถานการณ์ตรงนั้นผ่านไปอ่ะยังไม่มีอารมณ์หรือเปล่าหรือจริงๆเป็นคนที่ไม่ได้มีเซ็กบ่อยอยู่แล้วแล้วไม่ได้ชื่นชอบหรือเปล่า
อื
คือมันอาจจะต้องดูหลายๆปัจจัยอะค่ะ
ม
คือถามว่าเครียดเรื่องงานมีผลไหมมีผล แต่ถามว่าสำหรับตัวเขาเองอะเขาอยากมีหรือเปล่าหรือกับชีวิตคู่เขาอะมันเป็นยังไงบ้างถ้าการไม่มีมันไม่ได้ส่งผลอะไรก็ถือว่าไม่ได้ส่งผล
นั้นเรามา checklist เซ็กเสื่อมกันไหม
อ่าฮะ
อะอย่างเนี้ย เซต้าก็ยังไม่รู้หรอกว่าเซ็กเสื่อมเป็นยังไงหรือว่าแบบอุ๊ยอยู่ดีก็ไม่มีอารมณ์หรืออาจจะเพราะจากความเครียด
อ่าฮะ อ่า
และถ้าเกิดอาการของเซ็กเสื่อมอะครับมันมีอาการอะไรบ้าง
อือฮึ อ่าโอเคเซ็กเสื่อมก็เริ่มง่ายๆนกเขาไม่ขัน
เออ
อืม นกเขาไม่ขันเอ่ยอาจจะมีการ ล่มปากอ่าว
ล่มปากอ่าว
หลังเร็วไปหรือหลังช้าไป
เออ เออ
ความสนใจในเรื่องของเรื่องเพศมันแบบมันไม่มีแล้วเนี่ยอันเนี้ยก็อาจจะเป็นตัว checklist เบื้องต้น ไว้ให้ดูว่าเอออาจจะมีแล้ว
มันมีเพื่อนผู้ชาย
อ่า
เป็นคนมีอารมณ์ทางเพศมาก
อ่า
แต่กลับไปมีกับแฟนปุ๊บมาเฮ้ยพร้อมแล้ว
อ่า
เสร็จปุ๊บ
อ่า
ใส่ถูกแล้วโอ้ยพอเสร็จปุ๊บ
อ่า
พอมันจะถึงขั้นตอนที่ของการเสียบสอด
อ่า
โหดเหมือนแบบ อย่างเงี้ย
อ่า
เขาเซ็กเสื่อมไหมทั้งที่เขาก็ยังอยากมีอยู่นะแต่น้องของเขาอะ
เอออันนี้อาจจะต้องไปเช็คดูว่าเขามีปัญหาสุขภาพอะไรประกอบด้วยหรือเปล่า
อ๋อปัญหาสุขภาพมีผลต่อ
ใช่
ทำให้น้องชายแข็งตัวด้วยเหรอ
ใช่ปัญหาสุขภาพมีผลการทานยาบางตัวก็อาจจะทำให้น้องชาย ไม่แข็งใช่
ไม่แข็งตัว ชิต้าเคย ประสบปัญหานี้ครั้งหนึ่งตอนที่มีความเครียดจัดๆเหมือนแบบแม้กระทั่งช่วยเหลือตัวเองอะ
อือหือ อืม
ทำไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันไม่เลยแต่
อือหือ
เป็นปัญหาของด้าน ความเครียดอะ
อ่า
มันก็มีผลต่อทำให้อวัยวะเพศมันไม่แข็งด้วยเหรอ
มีผล มีผลเลยเพราะว่าแบบคือเราอาจจะอยากมีแหละแต่ว่าความเครียดบางอย่างอ่ะมันเครียดมากแล้วมันหยุดคิดไม่ได้อ่ะเออแล้วแบบคือขนาดจะมีอะไรกันยังมีความคิดนั้นอยู่อ่ะมันก็ส่งผลกับร่างกายอย่างที่เคยบอกไป
เออจริงๆ
EP ก่อนว่าบางครั้งความเครียดมันส่งผลเป็นวงจร
อืม
ร่างกายความคิดพฤติกรรม
โอ
อ่า
้ แต่ว่าอะอย่างในกรณีเพื่อนชิต้าอย่างเงี้ยถือว่าเซ็กซ์เสื่อมไหม
คืออย่างแรกที่ต้องไปดูก่อนว่ามันมีความผิดปกติทางด้านร่างกายไหมแล้วมันส่งผลกับคู่เขาไหม
อืมต้องไปรู้อาการเขาก่อน
อืม ใช่
คนในวัยอะที่เขาไม่พร้อมมีลูก
อ่าฮะ
ดันมี
อืม
งงมากผุดออกมาเลย
อ่า
แต่คนที่แบบฉันจะมีลูกฉันพร้อมแล้วเงินฉันจ้างมาแต่ไม่มีลูกสักทีอย่างเงี้ย
อืม อืม
อันเนี้ยเป็นปัญหาด้านเกี่ยวกับสุขภาพไหมหรือเป็นปัญหาด้านเกี่ยวกับจิตไหม
ถามว่าเกี่ยวไหมอาจจะมีบางส่วนใช้คำนี้แล้วกันเพราะว่าบางทีอ่ะนะช่วงต้องถามว่าช่วงเวลาที่เขาพร้อมมีลูกอะอายุเท่าไหร่
ครับผม อืม
เออเพราะว่าแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะช่วงอายุในการที่จะมีลูกอ่ะ
เนี่ย อ๋อเอาจริงเหรอ
อ่า ใช่ใช่
อันนี้คือทั้งผู้หญิงและผู้ชายเปล่าครับหรือว่าเป็น
คือส่วนมากเนี่ยจะเป็นที่ผู้หญิงมากกว่าเพราะว่าผู้หญิงเราก็จะมี limit ของการที่ถ้าสมมุติว่าไปท้องในช่วงเนี้ยติดยากแล้ว หรือถ้าไปมีเซ็กในช่วงเนี้ยติดยากเราก็ไม่รู้ว่าร่างกายของแต่ละฝ่ายอ่ะพร้อมที่จะมีหรือเปล่าเออแต่ละฝ่ายเป็นใครเป็นหมันไหมหรือเป็นอะไรยังไงไหมอะค่ะอย่างเงี้ยก็ต้องไปตรวจก่อน
อืม เพราะว่าส่วนมากคนที่พบปัญหานี่คือพวกวัยกลุ่มวัยกลางคน
ใช่ แล้วบางทีเขาอาจจะเครียดด้วยก็ได้นะ
เนาะที่ แบบเหมือนแบบอยากให้มันมี
ใช่
ก็มีผล
เครียด ก็มีผลเครียดก็มีผล
แต่ว่าคนที่ไม่พร้อมมีแต่ดันมีอย่างเงี้ย
อืม
ก็
ก็เขาไม่ได้เครียดด้วย
เขาไม่ได้เครียดด้วย
เออแล้วร่างกายมันอยู่ในวัยนั้นน่ะ
เขาเขา feel ปล่อยจอยปล่อยม่วน
เออแล้วคือเขาอยู่ในวัยที่คือต้องถามว่าวัยที่พร้อมคือเท่าไหร่ก่อนสมมติว่าถ้าสมมติว่าเขา34
<laughs> ใช่
35แล้วอย่างเงี้ยผู้หญิงก็อาจจะติดยากละ
โอ้
ผู้หญิงอะพอเราจะเริ่มแบบจะ40ปุ๊บอะมันก็จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการตั้งครรภ์หรืออะไรขึ้นมา
เริ่มเครียดแล้ว
อืม
คนทางบ้านเริ่มเครียดแล้ว แบบอุ๊ยฉันจะ40ฉันต้องรีบแล้ว <chuckles>
อืมอืมอืม
เขาถึงบอกว่าผู้หญิงบางคนถึงรีบแต่งงานเหมือนรีบเพราะว่าอยากจะมีตรงนี้ด้วยอันนี้ก็คือเป็นอีกหนึ่งเรื่องใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อื
อืมมันเป็นที่ตัวสภาพร่างกายด้วยว่าแบบต้องดูว่าช่วงอายุเท่าไหร่ที่เขารู้สึกว่าแบบ
ม
พร้อมมาแล้วเงี้ย
มันอารมณ์ทางเพศอะจะมีส่งผลอะไรต่อสมองเราไหม
อารมณ์ทางเพศส่งผลต่อสมองไหม อันนี้ต้อง คือถ้าตัวอารมณ์ทางเพศเองอ่ะอันเนี้ยไม่แน่ใจ แต่ถ้าถามว่าตอนที่เราเสร็จกิจแล้วอ่ะมีผลต่อสมองไหม
จริงเหรอ
มี
ยังไงคะ
ตอนเธอเสร็จเธอสุขไหม
อุ๊ยฟินเวอร์
เออ มันมีฮอร์โมนบางตัวหลั่งออกมาเพื่อให้เรามีความสุข
มันคือฮอร์โมน
ออกซิโตซินบางทีมันอาจจะได้มาจากการที่เราถูกกอดด้วย
ออกซิโตซิน
ถูก cuddle ถูกอะไรอย่างเงี้ย เออ คือออกซิโตซินมันเป็นฮอร์โมน คือมันจะหลั่งออกมาในตอนที่คุณแม่ให้นมลูก หรือแม้กระทั่งตอนที่เรามีเซ็กส์กันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะหลั่งออกมาเพราะว่ามันเป็นฮอร์โมนของความผูกพัน การถูกกอดอะไรเงี้ยก็ทำให้ออกซิโทซินหลั่ง อ๋อ
อ๋อแปลว่าไอ้ก่อนเริ่มอะไม่รู้ไม่หรือว่าไม่มี
เออ อันเนี้ยไม่แน่ใจ
ผลไม่แน่ใจ
ใช่
โอเคแต่ที่แน่ใจชัดๆคือตอนเสร็จ
ใช่ตอนเสร็จมัน
และถ้าไม่เสร็จล่ะ
เครียดไหม
เครียด
อืม
นั่นก็ส่งผลต่อสมองเหมือนกัน
ใช่
ทุกคนคะ แปลว่ามันจะมีคนบางประเภทที่เขาก็มีปัญหาด้านนี้นะ
อือฮึ
แล้วเขาเลือกที่จะไม่มีเพศสัมพันธ์เลย
อืม
อันนี้เขาผิดปกติด้วยไหม
เขามีปัญหาและเขาเลือกที่จะไม่มี
ใช่
อืม ก็ต้องถามว่าตัวคู่ของเขามีปัญหาไหมหรือตัวเขาเองอ่ะอยากจะแก้ไขมันไหมคือ
อืม
การแก้ของเขาอ่ะจะแก้แบบนี้ก็ได้โดยที่ไม่มีแต่ถามว่าเขาทุกข์ใจไหมกับการที่เขาไม่มี
อื
เออคือถ้าเขาทุกข์ใจกับการที่เขาไม่มีอ่ะ
ม
อันนั้นก็อาจจะต้อง ไปพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อให้ช่วยแก้เรื่องนี้ว่ามันอาจจะแก้ปัญหาไม่ถูกจุด
อืม คือเหมือนพี่ฟิวจะบอกว่าปัญหามันเกิดมาจาก ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากทางใจก่อนว่าถ้าเรามองว่าเรื่องเนี้ยเรารับได้เราไม่ได้พบปัญหาอะไร
อือ อือ
แปลว่าเขาไม่ได้มีปัญหา
อือ
บางทีมันอาจจะไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก
อ่าฮะ
แต่เขาไม่ได้มีปัญหาก็คือแปลว่าไม่มีปัญหาในมุมมองของนักจิต
อืม ใช่ ใช่
แต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขามีปัญหา
อืม
นั่นก็คือปัญหาแล้ว
ใช่
เอ้ยอันนี้สำคัญนะเพราะว่า หลายคนอ่ะชอบเอาไปเปรียบเทียบกัน
อืม
แบบอุ๊ย ไม่เหมือนคนนู้นไม่เหมือนคนนี้ลองมานั่งถามตัวเองดีๆก่อนว่าเราอ่ะติดขัดอะไรไหม
อืม
ในวันนี้สมมติถ้าเป็นคู่กัน
อืม
สมมติเป็นคู่กันถ้าเกิด มีเกิดกลัวว่าจะมีปัญหาชิต้าต้องแก้ไขกับมันยังไงก็คือพูดคุยกัน
อืม อืม ใช่พูดคุยกันหรือว่าบางทีก็คือมาพบผู้เชี่ยวชาญเพื่อจะตกลงกันก็ได้ว่ามันต้องยังไงหรือต้องทำอะไรบ้างเพราะผู้เชี่ยวชาญนี่อาจจะทั้งหมอทางกายและทางจิตนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นในเรื่องของอะไร
อะไรกันแน่
ใช่
ถ้ามีอย่างเงี้ยเข้ามาคุยเลย
อืม
หรือเครียดมากอุ๊ย
อืม
นกเขาไม่ขันยังไงเรารู้แล้วไงว่าเรามาจากความเครียดเข้ามาคุยได้
อืม
นะครับสำหรับใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพร่างกายอยากคุยสุขภาพแบบองค์รวมสามารถเข้ามาคุยได้ที่ Line @hmcclinic ครับหรือ Facebook Holistic Medical Center ครับวันนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าต้องฝากทุกคนไว้เลยว่าอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กด Follow นะครับที่ช่อง HealthkindnessPodcast ครับผม safe zone ที่แสนสุดจะใจดีและดีต่อใจของคนรักสุขภาพวันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนสวัสดีครับ
Health Kindness Podcast safe zone ที่แสนสุดจะใจดี และดีต่อใจของคนรักสุขภาพ Wellness begins with kindness.